สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบันทึกการลงทุนโกคุนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตามสัญญานะครับ ที่จะมารีวิว GokuBot เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ว่าในปัจจุบัน GokuBot เปิดมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วเนี่ย มีการอัปเดตอะไรเข้าไปบ้าง แล้วปัจจุบันมีฟีเจอร์อะไรบ้างที่สามารถช่วย การลงทุนของเราเนาะ ก็ วันนี้เราจะมารีวิวกันตามคู่มือการใช้งาน GokuBot เวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆเห็นบนหน้าจออยู่แล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วยังไม่รู้ว่า GokuBot คืออะไร ก่อนอื่นผมขอแนะนำก่อนว่า GokuBot ก็คือเป็นตัว ไลน์ Bot นะครับ ไลน์ Bot ก็คือไอโปรแกรม ไลน์ ที่เราใช้คุย ผ่านอ่าคุยกับเพื่อนคุยกับ งานอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถ แอดบอทเข้าไปได้เนาะใช้งานซึ่งมันจะช่วยคัดกรองหุ้น หรือดูข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจ ซึ่งปกติละเราก็สามารถที่จะดูบนเว็บไซต์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเว็บเซตเว็บทุกอย่างที่เป็นกราฟที่อยู่บนเว็บทั้งหมดเราสามารถดูได้ แต่ตัว GokuBot ตัวเนี้ยมันจะรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่น่าสนใจ ราคาหุ้น พื้นฐานเทคนิคอลพื้นฐานทางงบการเงิน แนวต้านแนวรับโดฟิโบไพวอตเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันว่า GokuBot ทำอะไรได้บ้างเนาะแล้วจะช่วยเราในการลงทุนได้ขนาดไหน โอเค มาเริ่มกันเลย ครับผม ก่อนอื่นก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเนาะผมรีวิววันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเมื่อวานตลาดก็ปิดไปบวกมาที่ สามจุดแปดสอง อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดหก โอเค ซึ่ง ขอดูอ่ะสมมติว่าผมดูเปิดให้ดูกราฟเซตก่อนละกันเนาะจะได้เอานี้ ซึ่งวันนี้เซตก็อยู่อยู่ ใกล้ๆ high ในหนึ่งปีเลยเนาะอยู่ก็แบบกำลัง sideway เพื่อเลือกทางหรือรอปัจจัยมาเสริม หรืออาจจะลงมาพักอย่างนี้ก็ได้เนาะต่อไปเราก็มาดูตัวของ มารีวิวกันเข้าเรื่องของเราดีกว่าเดี๋ยวจะเลยสิบนาทีตั้งใจตั้งใจว่ารีวิวแค่สิบนาทีพอเนาะโอเคมาดูกัน GokuBot เวอร์ชันนี้ทำอะไรได้บ้าง ขอพิมพ์คู่มือการใช้งานเลยก็จะมีคู่มือการใช้งานเด้งขึ้นมาเนาะ โอเค โอเคครับเพื่อนเห็นหน้าจอขาวเนาะ ผมพิมพ์ help help ในห้องในห้องอันนี้ห้องนี้ผมก็จะเปิดมาสำหรับผมเนาะ คือจะเป็นจะเป็นกลุ่มเนาะจะเป็นไลน์กลุ่มแต่จริงๆแล้วในห้องเนี้ยมีแค่ผมคนเดียวนอกนั้นเป็นของระบบบันทึกการลงทุนโกคุหมดเลยซึ่งจะไม่มีเพื่อนคนไหนแต่ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจที่จะชวนเพื่อนเข้ามาเนี่ยก็สามารถสมัครเพิ่มเติมมาเพื่อชวนเพื่อนเข้ามาช่วยทำการบ้านหรืออยู่ในห้องนี้ได้เนาะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสมัครแบบกลุ่มแบบเดียวอะไรนี้ก็ติดต่อเข้ามาในทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลย คู่มือการใช้งาน GokuBot เวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ อันแรกดูกราฟหุ้น อ่า เราสามารถดูกราฟอย่างเช่น เราสามารถพิมพ์ chart ซี พี เอ็น เพื่อดูกราฟรายวันได้ ไหนลองพิมพ์ซิ chart ซี พี เอ็น อ๋อ โอเค ก็จะเป็นกราฟมาแบบนี้เนาะ แต่อันนี้เบื้องต้นคือเราสามารถกดเข้าไปดูรูปอะไรพวกนี้ได้เนาะ แต่อันนี้ผมผมดูในคอม ซึ่งอันนี้ผมไลฟ์อยู่ก็เลย ก็เลยดูดูไม่ได้จริงมันสามารถกดมาดูรูปใหญ่ๆได้ ก็จะมีกราฟรายวันมาให้ดูเนาะ โอเค แล้วก็สามารถดูก็จะมีเส้น อี เอ็ม เอ ให้สี่เส้นเนาะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบสาม ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบ นะครับ ก็อันนี้สามารถดูได้เลยจากในห้องไลน์เนาะ ต่อไปขอดูอันต่อไปหน่อยครับ ดูราคาหุ้นและข้อมูล ไหนลองพิมพ์ชื่อหุ้นสิ อ่า ซี พี เอ็น อ๋อ ก็จะเด้งมาเป็นเลยว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ Open เท่าไหร่ High Low Value Bid Offer ณ ปัจจุบันเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อ๋อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เรามีเพิ่มภาพรวมงบพื้นฐานมาให้ด้วย ถามว่าภาพรวมงบพื้นฐานเนี่ยคืออะไร ภาพรวมงบพื้นฐานเนี่ยก็คือการประมวลผลเอาข้อมูลทางงบพื้นฐานหลายๆตัวอย่างที่เพื่อนๆเคยทำดู พี อี พี วี วี อี บี ไอ ดี เอ อะไรเงี้ย มาประมวลผลให้แล้ว แล้วประมวลผลเอาแยกเป็นแย่มาก แย่ แล้วก็ดี ดีมากนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย สิบเอ็ด ก็อาจจะอยู่ในขั้นแย่นะครับ หมายถึงแย่คืองบการเงินไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะบอกได้ แล้วก็ต่อไปก็คือภาพรวมทางเทคนิค ภาพรวมเทคนิคนี้ก็คือจะประมวลผลจากที่เพื่อนๆเคยใช้มา อาร์ เอส ไอ ดี เอ็ม เอ ซี ดี อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆอะไรเงี้ย เราก็จะประมวลผลมาให้แล้ว โดยจะแบ่งแยกแบบเป็น Strong Sell Sell แล้วก็ Neutral ก็คือกลางๆเนาะ แล้วก็ Buy Strong Buy โอเค ซึ่งตัวเนี้ย ซี พี เอ็น อาจจะอยู่ที่ Buy ก็คือเกือบจะดีแล้ว แต่ก็คือต้องมาดูรายละเอียดประกอบอีกทีเนาะ แล้วก็จะมีแนวรับ แนวรับ Fibonacci บอ แนวรับ Pivot Point แนวต้าน Pivot Point แนวต้านราคา สองร้อย วัน แนวต้านราคา สองร้อย วันคืออะไร สองร้อย วันเนี่ยมาจากกราฟ หนึ่ง ปีเนาะ ปกติแล้วตลาดเราจะเปิดประมาณ สองร้อย วันใน หนึ่ง ปี ปีนึงมี สามร้อยสิบห้า วัน แต่ก็จะแบบเปิดปิด อาจจะมีวันหยุดอะไรต่างๆเนี่ยคือจริงๆตลาดจะราคาตลาดจะอยู่ประมาณปีนึงจะจะเปิดตลาดประมาณ สองร้อย วัน ก็จะเป็นแนวต้านราคา สองร้อย วัน แนวต้านวอลลุ่ม สองร้อย วัน ก็คือวันที่ ราคาที่วันที่ volume มากสุดใน หนึ่ง ปีเนาะ ก็จะเป็น สองร้อย วัน ปริมาณ volume ก็คือปริมาณ volume ในวันนั้น ก็คือวันนั้นก็คือปานปานกลางหรือมากเนาะ ครับ ความกว้างแท่งเทียนสูงสุด เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ถามว่าความกว้าง อันนี้เหมือนจะมีเพื่อนๆถามถามมาทางเพจเดียวว่าความกว้างแท่งเทียนสูงสุดเนี่ยเอาไว้ทำอะไร จริงๆมันก็เอาไว้ดูพฤติกรรมของหุ้นตัวนั้นเนาะว่าจริงๆหุ้นตัวนั้นอะถ้าจะวิ่งใน หนึ่ง วันอะตอนใน หนึ่ง วันอะวิ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอย่างตัว ซี พี เอ็น เนี่ยเคยวิ่งสูงสุดวันละ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเหมือนเพื่อนๆชอบหุ้นที่ซิ่งมากอ่ะซิ่งมากสาย day trade เลย จะไปเลือกหุ้นที่วิ่งวันละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อันนี้ก็คงไม่ใช่ เราก็ไอเหมือนดูพฤติกรรมของหุ้นมากกว่าเนาะว่าหุ้นตัวเนี้ยมีพฤติกรรมการขยับของราคา บางตัวเคยวิ่ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ selling เลย อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะ อันนี้ก็ต้องมาดูกัน ขอดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ที่เพื่อนๆน่าจะสนใจอ่ะ โอ อาร์ กันหุ้นมหาชน เพิ่งเข้าตลาดมาก็จะมีบอกเนาะ ภาพรวมพื้นฐาน ภาพรวมเทคนิคเหมือนกัน โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของหุ้นเนาะ ต่อไปนะครับเรามาดู ดู Set Index Set Index อันทุกคนดูแล้ว ก็สามารถพิมพ์ Set เพื่อดู อ่า อ่า เพื่อดูอะไรตลาดนะตอนนั้น High Low Value อ่า ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะ อย่างเช่น อันนี้ก็คือของวันศุกร์ ก็คือของเมื่อวานเนาะ วันที่ ยี่สิบหก ก็คือวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดหก บวกมา สามจุดแปดสอง High อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ Low อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ Value คือปริมาณการซื้อขายในตลาดประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านนะครับผม โอเค ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นแนวต้าน Pivot Point Pivot Point คืออะไร Pivot Point ก็คือเครื่องมือตัวหนึ่งที่นิยมมาใช้ในการดูแนวรับแนวต้านเนาะ ก็จะมีเส้น อ่ะผมขอดูปุ๊บ อ๋อ ไม่ใช่ พิมพ์ Pivot ไม่ได้ต้องพิมพ์ Pivot แล้วตามด้วยชื่อด้วย อย่างเช่นผมใช้ ซี พี เอ็น ก็จะมีบอกว่า ซี พี เอ็น ตอนนี้ราคาที่เท่าไหร่ จุด Pivot Point อ่ะ อยู่เท่าไหร่ มันจะมีจุด Pivot Point เนาะ ถ้าต่ำกว่าจุด Pivot Point อ่ะ มันก็จะถือว่าเป็น downtrend อันนี้คือเครื่องมือ Pivot Point เนาะ ก็จะมีแนวรับแนวต้านบอกขึ้นมา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ เอส หนึ่ง เอส สอง อาร์ สาม สี่ ก็เป็น resistance ก็คือแนวต้านเนาะ แล้วก็แนวรับก็คือ support เนาะ ก็คืออันนี้คือดูได้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการดูแนวต้านได้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังอยากดูรายละเอียดของ Pivot Point ลึกๆอ่ะผมก็มีบทความในบล็อกเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูบทความในบล็อกได้เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัว volume analysis ดูแนว volume ของหุ้น อันเนี้ยก็เพิ่งเปิดกลับมาหลังจากที่หายไปข้อมูลหายไปสักระยะ งั้นขอดูตัว ซี พี เอ็น หน่อยสิ จะดูอะไรมา โอเค มันก็จะเป็น volume ซี พี เอ็น เนาะ อ่าทำอันนี้ผมถ้าจริงๆเราก็สามารถกดดูรูปได้เนาะ แต่ผมขอ ดูใน ขอดูในตัวกราฟใหญ่ให้ละกัน ถามว่ามันจะเป็นแท่ง volume อ่ะ ผมอธิบายกราฟใหญ่ให้ ขอปิดตัวนี้สักนิดนึง โอเค เพื่อนๆเห็นอ่ะ ผมขอเปิดตัว เซต ซี พี เอ็น โอเค จริงๆ ถ้าเพื่อนๆไปดูกดรูปมาก็จะเป็นรูปนี้เนาะ เซ็นทรัลพัฒนา ไอตัว volume ที่ผมบอกคือตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม ด้านซ้ายตรงนี้ ซึ่งถามว่ามันบอกอะไร อันเนี้ยเป็นการดูแนวรับ เหมือนดู volume การซื้อขายในช่วงราคานั้นๆ อย่างเช่นของ ซี พี เอ็น เนี่ย ช่วงราคาซื้อขายสูงสุดอะที่เคยทำไว้ใน หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าจุดสองห้า ซึ่งมันก็เหมือนภูเขา เหมือน เหมือนแนว เพราะจริงๆเราดูแนวรับแนวต้านคร่าวๆของราคาของ volume มันเราสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยเนาะ จริงๆมันก็ถ้าตรงไหนที่มีการซื้อขายเยอะ แสดงว่ามีคนซื้อต้นทุน หรือ อยู่แถวๆนั้นเยอะอะ ซึ่งอ่ะเวลาที่มันวิ่งขึ้นไปชนอะเขาอาจจะตัดสินใจขายก็ได้ หรือเวลาที่ ย่อลงมาอยู่ในจุดนั้นอะมันเขาอาจจะ อาจจะแบบมีแรงมีแรงขายขึ้นมาเพื่อไม่ให้ไม่ให้หลุดเนาะมีแรงซื้อขึ้นมาเนี่ยก็ได้เนาะอย่างเช่นตอนเนี้ยที่ ผมคิดว่าตัว ซี พี เอ็น เนี่ยก็น่าสนใจนะในรอบหนึ่งปีผมขออันนี้กราฟหนึ่งปีใช่ไหมใช่กราฟหนึ่งปีครับตัว ซี พี เอ็น เนี่ยน่าสนใจไหมน่าสนใจนะเพราะว่า อยู่เหนือค่า volume ทั้งหมดมาแบบถึงว่าแนวแนวเหมือนแนว volume มาจริงๆก็ถือว่าเป็น up trend ไหมก็ออกแนวกึ่งๆจะเป็น up trend เนาะก็ต้องดูกันไปจริงๆมันก็ไม่ควรจะหลุดมาแถวๆประมาณห้าสิบสี่อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คืออยู่ก็ดูได้อันนี้เป็นแนว volume ราคาเนาะเดี๋ยวไว้ให้ผมอธิบายลึกอีกทีนึง โอเคครับกลับมาที่ ระบบต่อไป อันนี้ volume นะ volume analysis ละกันผมเรียกไปก็จะดูแนวแนวราคาแนวต้านแนวรับของ volume ได้ ต่อไปก็จะเป็น ระบบ วี ไอ อ่า วี ไอ ก็ย่อมาชัดๆเลย วี ไอ ดูงบพื้นฐานดี ยี่สิบ อันดับแรก จริงๆมีมากกว่านั้นเนาะ จริงๆตอนนี้งบพื้นฐานดีมีเยอะมาก งบพื้นฐานดีจะมีแบบแย่ แย่มาก แย่ ดี ดีมาก โอเค โอเค อันนี้เป็น <laughs> อยู่ดีมีการเด้งอัปเดตราคาสกุลเงินดิจิตอล อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาเวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ ก็คือ ขอแทรกนิดนึงก็คือจะมีการ <laughs> ช่วงนี้เทรนด์ของการเทรดตัวเหรียญคริปโตเนาะ บิตคอยน์ไม่มีใครไม่รู้จักมา ระบบเราก็จะมีการส่งราคาใน หนึ่ง วันนั้นน่ะ ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดของเหรียญ บี ที ซี คือเหรียญ บิตคอยน์ นะครับ มา ให้เพื่อนๆอัปเดตกัน เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องการลงทุนในตัวเหรียญคริปโตอะไรเงี้ย เราจะมี บี ที ซี อี ที เอช ก็ Ethereum เนาะ ดี โอ จี อี อันนี้ก็เหรียญ Dog คือเหรียญหมา หมาชิบะที่เพื่อนเคยเห็น ก็จะมีอัปเดตมาเรื่อย หรือสามารถพิมพ์ดูเองได้จากการพิมพ์คอยนะครับผม อ่าก็สามารถดูได้ตลอดเวลา อันนี้อัปเดตแบบ real time นะครับผม โอเค เรากลับมาที่ระบบ วี ไอ กันก่อน วี ไอ โอเค เราสามารถดูงบพื้นฐานดีแบบสรุปภาพรวมได้เลยเนาะ อย่างเช่น ตอนนี้ดีสุด มันอาจจะดีพูดดีมากเนี่ยก็คือดีมากหมดเลยเนาะ บี โอ แอล คอม เซเว่น ที โอ พี เราก็สามารถเพื่อนคนไหนที่สามารถแบบว่ากังวลว่าเราจะสามารถเล่นหุ้นพื้นฐานดีได้ไหมประกอบกับจริงๆ คือเราก็อาจจะตั้งต้นที่หุ้นพื้นฐานดีเห็นนะ ซึ่งตอนนี้มีเยอะมาก แล้วก็สแกนเนี่ยไปไปเบื้องต้นเข้า list ของเราไว้ เราก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมเพื่อเพื่อเพื่อเลือกหุ้นมาเล่นได้เนาะ อันนี้คือก็มีหุ้นพื้นฐานดีเยอะอยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะตลาดเป็นขาขึ้นชัดเจน โอเค หรือจะสามารถอ่าสมมติผมสามารถปุ่มดูรายตัวได้ไหม ว่าข้างในอ่ะเทคนิคเป็นยังไงบ้าง ผมสามารถพิมพ์ วี ไอ ดูรายละเอียดของหุ้นรายตัว วี ไอ คอม เซเว่น มันก็จะขึ้นมาบอกว่า ราคาตามพื้นฐานอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปด ภาพรวมพื้นฐานอยู่ที่ดีมาก ฐานะการเงินดีมาก ซึ่งเราสามารถดูได้เนาะ มันจะโอเค อย่างที่บอกคือเราสามารถดูลงรายละเอียดลึกมาในส่วนของการดู วี ไอ ดูพื้นฐานได้มากขึ้น โดยจะมีสรุปต่างๆมา ภาพรวมงบพื้นฐานดีมาก อันนี้คือสรุปรวมฐานะทางการเงินโอกาสเติบโตการปันผลดำเนินงาน สิบ ปีดำเนินงานปีล่าสุด ผลทดสอบย้อนหลังก็คือเนี่ยเราได้มีการทดสอบรันตัว volume อ่าตัว วี ไอ test มาให้เนาะเพื่อนๆก็สามารถดูได้ ต่อไปก็จะเป็น Fibo Fibo ดูแนวรับต้านโดย Fibonacci สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อ่า Fibonacci คืออะไร Fibonacci ก็คือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งเหมือน Pivot Point เนาะที่ใช้ดูแนวรับต้าน มีการลากเส้นจะมีอะไรที่แนวรับที่สำคัญ สามสิบ สามสิบแปดจุดสอง หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยก็เพื่อนๆสามารถดูได้จากในนี้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปเข้าโปรแกรมหรือไปลากเส้นเองเนาะ อันนี้ก็แต่อันนี้ก็จะเป็นการ Fibonacci แบบรายรายวันเนาะ ไม่ได้เป็นการลากแบบเล้งแบบ week สอง week หรือหนึ่งเดือน อันนี้ก็เป็นรายวันหลักๆก็สามารถดูได้นะครับ อ๋อ หรือจริงๆก็ถ้าเพื่อนๆบอกว่าไม่อยากพิมพ์ยาว Pivot Point ก็สามารถพิมพ์ P ตัวเดียว หรือชาร์ตก็สามารถพิมพ์ C ตัวเดียวก็ได้นะ มันก็จะมีshortcut อยู่อย่างเงี้ย อย่างเช่น P ก็เป็น Pivot Point ของ Set F ก็จะเป็น Pivot Point เอ้ย F ก็จะเป็น Fibonacci เนาะ จริงๆเราก็มีshortcut ให้เพื่อนแบบปุ๊บ ตลาดเปิดต้องการความรวดเร็วอะไรอย่างงี้ก็ทำได้นะครับ ต่อไปเนาะก็จะเป็นระบบ Real Time ระบบ Real Time อันนี้คืออะไร อ่ะผมลองพิมพ์ก่อน Real Time ระบบ Real Time ก็เป็นการสแกนหุ้นแบบ Real Time เนาะ ก็จะเป็นสแกนหุ้นที่ ตลาดณวันนั้นเลย หมายถึงว่าตอนที่ตลาดเปิดก็จะมีการสแกน ระบบเราก็จะทำงานตลอดเวลาเพื่อสแกนหุ้นที่มีการวิ่งณเวลานั้นมาเลยว่าตัวไหนขึ้นมาแล้ว แต่ถามว่าเราจะสแกนก่อนที่มันจะวิ่งได้ไหม ถ้าหุ้นอยู่ดีเหมือนมีการกระโดดขึ้นมาเลยอะ หุ้นเราก็จะสแกนไม่ทันเนาะ แต่ก็คือมันจะพยายามจับราคา ถ้าแบบมีการไต่ขึ้นมา เราก็จะประมวลผลแล้วก็ทำเป็น probability probability คือ probability คืออะไร คือเหมือนกับว่าความน่าจะเป็นในการขึ้นต่ออย่างเช่น อี พี อย่างเงี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะ จริงๆเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว อี พี ขอดู อี พี สิ ทำไมมันถึงขึ้นได้ขนาดนี้ โอเค ก็คือจริงๆก็คือถ้าดูจากกราฟคร่าวๆเนี่ย มันก็คือมันมันวิ่งเป็น up trend ชัดเจนเนาะ แล้วมันก็เบรกสองร้อยวันแล้ว จริงๆมันก็เลยวันวันนั้นก็คือบวกมา ห้าสิบ บวกมาจริงๆทำ high อยู่ที่ หกจุดหก เนาะ จริงๆก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ต่อไป อ่า ดูหุ้นรายตัว ดูหุ้นรายทำรายตัว อันนี้หุ้นรายทำรายตัวเรา เราดูไปแล้วเนาะ ก็คือจริงๆก็ดูรายละเอียดหุ้นเนี่ย อย่างเช่น อี พี ต่อไปเรื่องของ position sizing position sizing คืออะไร ก็คือจริงๆก็เป็นการตั้งค่าความเสี่ยงเงินทุนของเรา อย่างเช่น เราอาจจะใส่เงินทุนไว้ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยทำก็แนะนำให้ไปลองดูบทความเรื่อง position sizing ของเรามีในบล็อกเนาะ หรือลอง search ตัวการทำ money management position sizing คือเราต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราจะซื้อหุ้นอ่ะ อย่างเช่นเราผมผมขอดูก่อน อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว จริงๆ ถ้าผมไม่เคยทุกคนที่ยังไม่เคยใช้ก็จะสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เนาะ ดู position sizing ได้ อันนี้ผมพิมพ์ position ปึ๊บ position list เนาะ position ซี พี เอ็น ถ้าผมอ่ะมันก็คือว่าผมว่าผมจะซื้อ position ซี พี เอ็น อย่างเงี้ย ผมก็สามารถที่จะเข้ามา เข้ามาดูได้เนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมตั้งเงินทุนของผมไว้ที่ไม้ละ หนึ่งแสน บาท เนี่ยความเสี่ยงที่ผมรับได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมถ้าหมูซื้อราคาปัจจุบันอ่ะ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ผมจะซื้อได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ หุ้นเนาะ ราคา cut loss เนี่ยผมก็ตั้งไว้แล้ว ถ้าผมอยากขาดทุนประมาณ หนึ่งหมื่น ผมรับได้ประมาณ หมื่นหนึ่งแล้วกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะต้อง cut loss ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะ ห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ยผมจะขาดทุนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ประมาณนี้ แต่ถ้าผมจะขายเนี่ย มันก็มีอ่ะขายได้ยังไงบ้างผมถ้าผมขายกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันมัน risk to reward มันจะเป็นเรื่องของ risk to reward คือความเสี่ยงเทียบกับรางวัลที่เราจะได้เนาะเราก็ไม่ควรจะไปเสี่ยงหมูเราเราขาดทุนเรายอมรับขาดทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราได้กำไรอย่างเงี้ยเราได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายว่าความเสี่ยงที่เรา มันจะแบบประมาณ ศูนย์จุดห้า อย่างเช่นถ้าหมุนว่าเราผมซื้อตอนเนี้ย ห้าสิบหกจุดเจ็ด เจ็ดห้า ใช่ไหมผมไม่ขายกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยขายที่ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบเก้าจุดห้า อย่างเงี้ย ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็คือถ้าได้ก็ได้แค่สุดก็ได้ห้าก็ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเสียเนี่ยผมยอมเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เพื่อนๆก็คิดว่าจริงๆคือ risk to reward มันไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งเนาะ คือไม่ควรแบบถ้าเราเสียก็คือเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราได้ควรจะได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราก็สามารถดูได้เนี่ยเดี๋ยวก็ดูได้จากในข้อมูลนี้ประกอบกันไป อันนี้เป็นเรื่องของการทำ position sizing การทำ money management เนาะ อันนี้ผมขอไปเรื่องต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวจะเนินเวลาเยอะไป ต่อไปเรื่องของ alert alert อ่ะผมตั้งคร่าวๆอันนี้ผมลองตั้งมาเล่นๆเนาะ อันนี้ก็หุ้นเนี่ยเอ๊ะผมเล่นตัวสามตัวนี้อยู่ผมก็ตั้งไว้ ปัจจุบันหุ้นตั้งได้กี่ตัว เพื่อนมาถามมาจะตั้งได้แค่สามตัวนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นการสแกนมันระบบเราก็จะมีการเหมือนกับว่ารันเช็คราคาพวกนี้อยู่ตลอด แล้วเมื่อราคามีการต่ำกว่าจุด cut loss หรือมากกว่าตัว target เราอ่ะ มันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมา อ่ะ ผมขอ demo ให้ดูตัวหนึ่ง ตัวอ่ะ ตัว บี โอ แอล แล้วกันของผม เวลาตั้งตั้งยังไง มันก็จะตั้ง alert หนึ่ง alert สอง alert สาม ผมตั้งอ่ะ บี โอ แอล ใหม่ละกัน ตอนนี้ บี โอ แอล อยู่ที่เท่าไหร่ผมขอดูก่อน บี โอ แอล อยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า alert ผมที่ตั้งไว้คือ แปดจุดหนึ่งเจ็ด ผมขอตั้งใหม่เป็น อ่ะ จะได้เห็นชัดๆเนาะว่า ผมก็พิมพ์ alert สาม บี โอ แอล แปดจุดห้า ละกัน ยังไงเนี่ยมันจะต้องตั้ง cut loss ละเก้า ระบบก็จะแจ้งมาว่า โอเค แจ้งเตือนระบบ บี โอ แอล cut loss แปดจุดห้า target เก้า เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวระบบก็จะมีการแจ้งเตือน เพราะตอนนี้ราคาของ บี โอ แอล มันอยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า เนาะ ซึ่งต่ำกว่าตัว cut loss เรา ระบบจะทำการแจ้งเตือนมาทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการปรับราคาตัว cut loss ลงมา โอเค ประมาณนี้ ระบบแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งก็คือราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า ซึ่งน้อยกว่าตัว cut loss ที่เราตั้งไว้ครับ อันนี้มันจะแจ้งเตือนมาเรื่อยจนครบ สาม ครั้ง แล้วก็จะปรับมาเป็น แปดจุด แต่เหมือนไล่ลงมาเนาะ มันจะคำนวณให้เราว่าแนวรับต่อไปประมาณเท่าไหร่ เราก็สามารถช่วยช่วยเราดูได้ ช่วยเราแจ้งเตือนได้สำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่ไม่มีเวลาไปดูในตัว SET SET อ่าแอปพลิเคชันนะ ตัวเซตตัวเทรดเราก็สามารถใช้ตัว ไลน์ นี่แหละในการแจ้งแจ้งเตือนได้เนาะ โอเคเราก็ดูไป เดี๋ยวมันจะมีการปรับ เรามาที่หัวข้อไปก่อน หุ้นระเบิด หุ้นระเบิดคืออะไร หุ้นระเบิดก็คือย่อมาจาก Explosive Stock เนาะ ก็คือเหมือนกับว่าหุ้นที่อ่ะมันก็มี condition อยู่ว่าหุ้นระเบิดคืออะไร อย่างเช่น ผมขอพิมพ์ ระหว่างที่รอการแจ้งเตือนครั้งที่สามเนาะ ก็จะเป็นหุ้นระเบิด หุ้นระเบิดก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือหุ้น จริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าหุ้นระเบิด หลักๆมันจะมีเกณฑ์อยู่เนาะ มีเกณฑ์เงื่อนไขในการการดูหุ้นระเบิดอยู่ ผมเขียนบล็อกอธิบายโดยละเอียดไว้ หรือจะเป็นวิดีโอก่อนหน้านี้ที่อธิบายเรื่องหุ้นระเบิดไว้ก็สามารถไปดูได้เนาะจากในคลิปวิดีโอของเรา ซึ่งอันเนี้ยผมก็อ่าขออธิบายยังไม่อาจจะไม่ลงเงื่อนไขเยอะ จริงๆเงื่อนระเบิดจะมีเบรกราคา สองร้อย วัน คือเบรกราคา หนึ่ง ปี หรือราคาบวกมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สาม วัน เนาะแล้วก็หรือ อ่าหรือจะเป็นอ่าอื่นๆก็จริงๆผมก็ระบบหุ้นระเบิดอะผมก็จะมีการสแกนหุ้นที่กำลังจะเบรกสองวันไปแล้วอันนี้คือติดหุ้นระเบิดแน่นอนแหละอย่างเช่น เอ็น เอ็น ซี แอล มอ อี พี สบายอย่างเงี้ยก็คือเบรกสองร้อยวันแล้วเนาะ โดยที่อ่าเบรกสองวันหรือเราผมก็สแกนเพิ่มเติมว่า สแกนหุ้นที่กำลังจะเบรกราคาสองร้อยวันก็คือมีโอกาสเกิดระเบิดเนาะคือ global Hana เนี่ยก็ไปทำการบ้านต่อได้หรืออันนี้คือหุ้นที่บวกมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสามวันคือมีการเคลื่อนไหวของราคามากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสามวัน อันเนี้ยก็สามารถดูได้ โอเคหรือจะเป็นระบบพักตัวตามเส้น อี เอ็ม เอ เมื่อถามว่าระบบพักตัวตาม อี เอส ยู ตามเส้น อี เอ็ม เอ นี่คืออะไรก็คือเราเอาหุ้นที่สแกนติดเกณฑ์ใน สแกนติดเงื่อนไขของหุ้นระเบิดเนี่ยแล้วแบบมีการย่อลงมาตามเส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆเนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าเนี่ยเราสามารถ อี เอ็ม เอ ห้า ถามว่าทำไมต้อง อี เอ็ม เอ ห้า ก็คือมันจริงๆมันก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ในใช้ได้ดีเนาะในการที่เราจะเก็บหุ้น ในระหว่างที่ย่อตัวเราจะไม่ได้ราคามากสำหรับคนที่ไม่ราคามาก โอเคอันนี้ก็เป็นหุ้นระเบิดคร่าวๆเนาะอ่ะอันนี้คือการแจ้งเตือนครบสามครั้งแล้วอย่างเช่น บี โอ แอล แจ้งเตือนครบสามครั้งแล้วอ่ะ มันก็จะปรับ trailing stop loss คือการปรับเลื่อน stop loss ของเราลงมาแต่จะไม่เปลี่ยนตัว target ของเราเนาะก็คือจาก แปดจุดห้า มาเป็น แปดจุดศูนย์สาม ก็คือประมาณ แปด บาท ถ้าราคาลงมาต่ำกว่า แปดจุดศูนย์สาม บาท จะมีการแจ้งเตือนเราอีกรอบนึง สาม ครั้ง เป็นการไล่ลงไปเรื่อยๆเนาะเพื่อเตือนเพื่อนๆเพื่อนๆแบบประชุมอยู่ลืมอันนี้ก็ระบบเราจะช่วยแจ้งเตือน remind ให้เนาะ โอเคต่อไปก็ อี เอส ยู list อ๋อผมอันต่อไปแล้ว อี เอส ยู ผ่านไปแล้วขอไป อี เอส ยู list ต่อละกันกำลังจะหมดแล้ว อี เอส ยู list คืออะไรก็คือจริงๆก็คือเป็นรายการเราเก็บบันทึกหุ้นที่เข้าหุ้นระเบิดอะมาให้เพื่อนๆย้อนหลังสองสัปดาห์ขึ้นเรามีการสแกนหุ้นระเบิดทุกวัน ถ้าสมมติว่าในเวลาสัปดาห์เราก็สามารถมาดูทำการบ้านจากอันนี้ได้เนาะจะมีแจ้งบอกว่าเฮ้ยมีการหุ้นตัวเนี้ยระเบิดมาแล้วมีการพักที่ อี เอ็ม เอ ห้า อยู่ซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะมาดูทำการบ้านได้จากในตัวนี้เนาะ ต่อไปก็อันนี้ก็ help help ก็คือการพิมพ์เนี่ยแหละดูวิธีการใช้งานของเพื่อนๆ โอเควันนี้ก็จริงๆการรีวิวบันทึกอ่าตัวโปรแกรมบันทึกการลงทุนโกคุเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะก็จะประมาณนี้เนาะฟีเจอร์ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆซึ่งถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า เรามีปัญหาการใช้งานต่างๆ อย่างเงี้ยเราสามารถติดต่อเข้ามา ในเพจบันทึกการลงทุนโกคุได้เลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเราก็จริงๆเราก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามเพื่อนๆอยู่ว่า อ่ามีปัญหาอะไรหรือข้อข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเควันนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้หรือ ก็ เข้าไปในเพจ ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมเข้าเพจบันทึกการลงทุนโกคุวันนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะก็อันนี้ไปจบคลิปการรีวิว GokuBot ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็พิมพ์ครับเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ